อันนี้เราจะถ่ายเก็บไว้ก่อนที่เราจะใส่ฝ้าเนาะ ก่อนที่จะปิดฝ้านะ
เนี่ยตอนนี้ใส่ฝ้าแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็ใส่ insulation ครบหมดแล้วตรงผาผนังด้านข้างแล้วก็บนเพดานนะคะ ก่อนที่เราจะปิด เขาเรียกว่าอะไรปิดฝ้าหรือช่างเสง
ปิดฝ้าครับ
ก่อนที่เราจะปิดฝ้าเข้าไป
เราจะปิดฝ้าเข้าไป
อันนี้คือจะช่วยกันความหนาวนะคะ
คนน่ะหุ้นคุมอ่ะ
ข้างล่างคงไม่เท่ากันนี่
เอานี่ค้ำอีกไหมอ่ะพี่จิน
คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องคลิปที่แล้วนะทุกคน อันนี้เราจะใส่ฝ้าเพดาน
เออ
เดี๋ยวขวัญอ้อมมาฝั่งนี้
ร้อย
วิธีการสร้างบ้านที่อเมริกา
อันนี้เราพอไหมอ่ะ
วันนี้นี่เราใส่ ฝ้าเพดาน แล้วที่เหลือเราก็ไอ้นี่ใช่ไหมเราก็ ทำสีหรือว่าไง
ใช่
โป๊ก่อน
โอ้
โป๊ก่อนอ๋อใส่ฝ้าเพดานแล้วก็โป๊ใช่ไหม
โอ้
ภาษาช่างเขาว่าโป๊ใช่ไหม
<laughs> ภาษานางแบบก็ไม่ดีเลย
<laughs> เออภาษาช่างเขาเรียกว่าโป๊ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะทุกคน ช่างทำงานรวดเร็วมาก
ภาษาช่างแบบว่าโป๊
ภาษาช่างว่าโป๊
ภาษานางแบบ ภาษานางแบบอย่าเรียกว่าโป๊
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ฮะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าฝั่งนี้นะคะทุกคน
เอา โป๊อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษอ่ะ
แล้วก็ อันนี้ก็จะหน้าต่างบานใหญ่นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ สองหน้าต่างบานใหญ่เลยขวัญก็จะเอาไว้ นั่งชมวิวข้างในเวลาลูกค้ามาดูสินค้าเนาะก็สามารถนั่งดูวิวตรงหลังบ้านได้นะคะทุกคนนี่มันจะรกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเสร็จเราก็จะเก็บให้เรียบร้อยข้างหน้าขวัญก็ทำเป็นสวนผักแล้วก็ จะปลูกดอกไม้ทำสวนตรงฝั่งนู้นหน้าร้อนดอกไม้ก็จะบานสะพรั่ง นี่ดอกไม้ก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ประตูฝั่งเดิมนะคะที่ขวัญทำตอนแรกๆเนาะ ฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็นกระจกแบบว่าใหญ่เลยตรงปากทางปากประตูเข้าตรงฝั่งนี้จะเป็นประตูเดิม ตอนนี้ก็จะเข้าได้สองประตูฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูใหญ่แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นประตูเล็กนะคะ ด้านหน้าของร้านก็จะเป็นฝั่งนี้ แล้วก็ด้านหลังอนาคตขวัญก็จะ ปลูกลาเวนเดอร์ให้มันยาวไปตรงนี้เนาะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ขวัญก็จะมีลาเวนเดอร์อยู่โซนนี้นะคะ หน้าร้อนลาเวนเดอร์ก็จะบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลย แล้วก็ขวัญใช้ทำสบู่นะคะ ใช้ทำสบู่ขาย เอาดอกลาเวนเดอร์มาทำสบู่นะคะทุกคน นี่เห็นไหมกำลัง ดอกกำลังเริ่มบานอีกหน่อยก็จะ เป็นสีม่วงสะพรั่งเต็มตรงด้านฝั่งนี้หมดเลย นี่ละค่ะวันนี้ก็จะอัปเดต ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูช่างเขาใส่ ฝ้าเพดานเนาะ เดี๋ยวขวัญจะอ้อมมาทางนี้อ่ะมาดูบรรยากาศในสวนขวัญก่อน อันนี้ก็ผักก็เริ่มโตแล้วนะคะ ผัก นี่ก็เป็นแปลงผักของเรานะคะ ด้วยความภูมิใจค่ะทุกคนตอนนี้ขวัญก็ได้กินผักสลัดละ ให้ดูแวบๆก่อนนะ เดี๋ยวให้มันโตมากๆก่อนขวัญจะมาอัปเดตสวนผักให้ดูเนาะ ก็จะมี ปลูกพวกใบแมงลักใบกะเพราพริกนะคะ ทุกคนผักสลัด ตรงนู้นผักสลัดเยอะมากตอนเช้าขวัญก็มาเก็บกิน แล้วก็นู่นก็จะเป็นกะหล่ำดอกกะหล่ำหัวผักกาดสตรอเบอรี่นะคะมะเขือเทศตรงนี้ก็ปลูกเยอะมากเป็น10 กว่าต้น โซนนี้ขวัญก็ทำเป็น โซน แปลงดอกไม้นะคะ ทุกคนทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ นี่บริเวณที่ขวัญต่อเติมห้องก็จะต่อจากกลาดนะคะ จาก ห้องที่จอดรถนะคะ ประตูเข้าได้สองฝั่งขวัญว่า กะว่าจะเอาป้ายชื่อร้านติดตรงด้านตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ ติดตรงฝั่งโน้นอีกที่หนึ่งนะคะ มันเข้าได้สองทางนะคะ ทุกคน เพราะว่าเวลาหน้าหนาวมาหิมะเยอะๆก็จะเข้าเดินเข้าฝั่งนี้ ฝั่งนี้หิมะมันก็จะเต็มไปเลยคนก็ขี้เกียจเดินไปฝั่งโน้นก็เลยทำประตูเปิดฝั่งนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ
โอเคป่ะ ตีอยู่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะพี่หลบก่อน เอานี้ขึ้นเลยนะ อันนี้
มันติดเนาะ
ติดไหม
ตอนนี้เราก็เริ่มเอา ฝ้าเพดานขึ้นแล้วนะคะ
อันนี้ดันขึ้น
มันติดเนาะ
มันติดว่าพี่ มันติดไอ้นั่น
เดี๋ยวนะค่อยงัดอย่างนี้ขึ้นไป
งั้นก็ถอดไม้นี่ออก
ก็ครึ่ง
ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ใส่เทรนป่ะ
ฮะ
ใช่
ตอนนี้ใส่เทรนใช่ป่ะ
ดีนะบ้านมันไม่หลังใหญ่นะ ถ้าหลังใหญ่ก็จะ <laughs> งานช้างกว่านี้
มีเสียงขึ้นมีเสียงขึ้น เกยไม้ข้างบน
โอเค
เย็บโอ้โอเค
โอเคโอเคนี่ได้
โอเค perfect
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพ่อขึ้นนะครับ
โอ้นะ
เอาไปพี่ไปเดินพี่ไปจับข้างบน
อย่าอย่าพูดนะ
พี่ไปจับดิเขาจะค้ำตรงนี้พี่ไปจับ พี่ปล่อยเลย
อย่าอย่าอย่า
พี่ปล่อยพี่ไปเอานู่น
ไม่
พี่ซีก็อยาก
นี่ พี่เซนไปเอานู่น
มันปล่อยไม่ได้ไงมันสไลด์
ไม่ไหล พี่ไปเอาบนนู่น เออ
เดี๋ยวนะ
อ๋อขวัญก็ไม่รู้นะว่าเขามีอุปกรณ์อันนี้ใส่ เพดาน
น่าโอเคอยู่อันนี้ก็ห้อย
นั่นไง
โอเคไหมตัวนี้
โอเคทางนี้โอเค
ทางนี้ไม่เป็นไรตัวนี้ได้
เอาลง ทางนี้ได้แล้วพี่ เดี๋ยวพี่ทีจะจับอันนี้ไป
อันนี้เรายืนให้กำลังใจ
ถอยไว้ถอยไว้ดันไปหาพี่
<laughs> ยืนให้กำลังใจแล้วก็ยืน
อันนี้ยก
ฮะ
ถ่ายทำจ้ะ
พี่จี
ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามบ่ายค่ะ
โอ้ตัวนี้มันน่าเกลียดนะ
อืมผมว่า
เสียงนกเสียง การ้องจิบจิบจอบจอบบรรยากาศยามบ่ายจ้ะ วันนี้เราก็จะอัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ใส่เพดานแล้วทั้งหมดนะคะ ตอนที่สำเร็จแล้ว เป็นไงผู้ช่วยหันหลังให้แล้วเนี่ยตอนนี้
ช่างมันเดี๋ยวเราค่อย
<laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านี่จ้า บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเรามาดูตอนอัปเดตในวันต่อไปจ้า